วันนี้เราจะมากินแตงโมกันนะครับ วันนี้เราจะมากินแตงโม เริ่มเลย แตงโมคั่วสุกแล้ว มาผ่าเลย โอ้โห วันนี้เราผ่าแบบใหม่ ผ่าแบบใหม่ นี่ผ่าแบบนี้เลย ผ่าแบบปอกเปลือกแบบนี้เลย ฉ่ำๆ นะครับ มีดคมจริงๆ แดงแจ๋เลย โห เปลือกเอาไปทำอะไรกินได้เนี่ย เปลือกสวยมากครับ เป็นขาวๆ แล้วก็ผ่าออกนะครับ ลบเหลี่ยมไปหน่อยนึง สวยงาม เดี๋ยวเราก็ใส่ ใส่ตรงนี้ สวย ผ่าครึ่งเลย ชวง โอ้โห ผู้ชมดูเลย ผู้ชม แดงสวยๆ เลย น่ากิน น่ากินจริงๆ เลย แซ่บแซ่บ ผ่าอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห แดงแจ๋เลย ผ่าอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห แดงๆ ยั่วๆ เลยจ้า น่ากิน น่ากิน